ถ้าสมมุติมีพรรคหนึ่งแล้วมีแคนดิเดตนายก
อืมค่ะ มีพรรคหนึ่ง
อ่ะสมมติชื่อแคนดิเดตนายกคือพลเอกประยุทธ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ร่วมด้วยได้ไหม
ขอเน้นว่าเราจะต้องร่วมทำงานกับคนที่ มีหัวใจประชาธิปไตย เชื่อในประชาธิปไตย
อืม
ไม่แน่ใจว่าท่านนายกเชื่ออย่างนั้นไหมเพราะนายกไม่ได้มาจากประชาชน ค่ะก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่
ถ้าจะทำงานกับใครร่วมรัฐบาลกับใคร ต้องมีหัวใจประชาธิปไตย
ใช่ค่ะพรรคต้องเป็นประชาธิปไตย ต้องมาจากประชาชนแคนดิเดตก็ต้อง พรรคนั้นก็คือต้องมาจากประชาชน ประชาธิปไตยคือการเอาประชาชนเป็นหลัก
อืม
แก้ปัญหาให้ประชาชนเป็นหลัก ถ้าเป็นอย่างนั้น พรรคการเมืองหรือแคนดิเดตของพรรคการเมืองเหล่านั้น
อืม
ก็จะเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
ครับ
และแก้ไขปัญหาให้ประชาชนก่อน มันคือ way of ประชาธิปไตยอะค่ะ
คุณอิ๊งบอกว่า พลเอกประยุทธ์หรือว่าท่านนายก ไม่ได้มาจาก
ประชาชน
ประชาธิปไตยประชาชน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะสมมุติถ้าตัดชื่อแคนดิเดตนายกไปเราก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนจะเสนออะไรยังไง
อืม
ถ้าเพื่อไทยกับพลังประชารัฐร่วมกันได้ไหม
ต้องดูการเลือกตั้ง
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วหาเสียงยังไงขึ้นจริงแล้วค่ะสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนตั้งใจทำงานให้ประชาชน
ครับ
โดยการเลือกตั้งมาจากประชาชนไม่ว่าคุณจะชื่อพรรคอะไรนั่นแปลว่าคุณอยู่ในประชาธิปไตย
อืม อืม
ค่ะก็ต้องดูกระบวนการนั้นอีกทีเพราะตอนนี้มันก็คือยังเร็วไป เพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เลือกตั้งแบบเต็มรูปแบบ
ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง 32